ครู ไม่อยากเรียนอ่ะครูนนท์ ครู ผมขอกลับบ้านได้ไหมครูไม่อยากเรียน วันนี้ก็มาอยู่ในแมปคุณครูเพ็ญศรี หรือว่าคุณครูนนท์นั่นเอง โอ้โน เมื่ออย่างนี้ไม่มีอะไรดีแน่ๆเพื่อนเราขอไปด้วยเรากลัว นั่นกูว่าละคุณครูเพ็ญศรีมา ช่วยด้วย No อย่านะ ไม่ใช่ คุณครูเป็นสีโผล่มาตรงหน้านะ หลอดเลยนะถ้าโผล่ตรง เนี่ยถอด ไม่ใช่ เวรกรรม ทางไหนวะเนี่ย นั่นไงใช่ปะใช่ทางนี้ปะไปแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้า วันนี้เราจะมาโดดเรียนกันนะท่านผู้ชม ขอ3ไลค์เท่าคลิปเดิมถ้าเกิดได้3ไลค์ก็ จะทำคลิปต่อล้อเล่นแค่ไลค์2ไลค์ก็ พอละ ผมขออย่างเดียวเลย ขอ3ไลค์ก็พอ ไอเชี่ยโดดแล้วแม่งร่วงมาก มันเล่นยากทำไมมันเล่นแบบแนวนอนบ่ได้วะ มันเกลียดเล่นแบบ แนวตั้งอย่างเงี้ยเด็กโทรศัพท์ กู อ้าว อ้าว What the fuck อ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่รู้จะหัวร้อน หรือเปล่าน่าจะหัวร้อน อ่ะ เอ๊ะ แม่งเอ้ยจนพัดลม ตัดขาดไปเลย ผ่านละ เชื่อเลยคุณครูมา กูว่าละ เป็นเงินอ้าของหล่อเทพอะ เอาครูไม่มา ไม่มีอะไรใช่ไหมตรงนั้นน่ะ กูว่าแล้ว จุกดิครับรออะไร ไม่ใช่จุกละกูว่ากูโง่ละ ไม่ครูอย่าทำผม ช่วยด้วยผมแค่อยากกลับบ้าน มานะครูอย่าทำผม ก็ขนลุกสู้เลยเมื่อกี้ What the fuck เพื่อนเราขอไปด้วยเรากลัว มันไปทางไหนวะเนี่ยช่วยด้วย ไม่ครูอย่าตามผมครูไปเร็ว โคตรหลอนเลยเมื่อกี้อ่ะ อ้าวตกเฉยเลย ไม่ใช่เกิดนะไม่ใช่เกิดตรงนั้นเอ้า ทำไมมันกดไม่ได้วะ ถ้าจะ กดกระโดดว่าได้ อุ้ย เมื่อกี้ขนลุกเลยอะพอครูเขาวิ่งมาแล้วโดนกินอะตอนนั้นแบบขนมันลุกเลย โดน ใครอยากเล่นแบบนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้คลิปแล้วกัน หน้าผมเท่ปะอันนี้ผมเปลี่ยนชุดนะ มันใช่ชุดนี้นะ กูรู้เลยว่าเป็ด จะพึ่งอะไรนะ จะพึ่งมาแล้วเป็ด อุ้ยทำไมกูต้องมาทำคลิปอะไรอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย อ้าวแล้วเป็ดมันหายไปไหนวะ จำได้มันมีเป็ดนี่วะ ว่า ไม่นะ อ้าวทำไมเปิดประตูไม่ได้ แย่ อู้อู้ ไอ้นางอ่ะ คือผมไม่ชอบเล่นแนวตั้งอ่ะท่านผู้ชม ก็นึกว่าจะมีตัวอะไร แม่งทำกูซะขนลุกเลย ไม่มีคุณครูโผล่มาใช่ไหม ไม่มีแต่ก็เสียวนะฮะ เฮ้ย อู้อู้ เสียว เสียวโหดอุ้ย ยมทำไมกูต้องมาทำคลิปอะไรอย่างนี้ด้วยวะ โคตรหลอนเลย ไม่น่ามาทำคลิปอะไร กูมาทำอะไรอยู่ในคลิป กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย ตรงนี้คือเอียง ทางอะไรวะเนี่ย อุ้ย นี่คืออะไรนี่ อ่ะติด อ่ะทำไมมันไปไม่ได้วะท่านผู้ชม ไปได้ละ ขนลุกว่ะ เฮ้ย อันนี้ของ พ่อครู มันเหนียวด้วยไงพื้น โอ้ย โอ้โหมึงข้ามอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ ขนลุก อะไรกูมาทำคลิปอะไรของกูอยู่เนี่ย ทำไมกูมาต้องมาทำคลิปอะไรหลอนๆขนาดนี้ด้วยวะ โดดเข้าดิรอเลย หลอนจริงๆ นี่คืออะไรนี่ อ่ะให้บายไปไหน อันนี้ อาจารย์ ว่างไปไม่ได้อันนี้ อุ้ย น้ำเน่า อัดคลิปอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ยตอนนี้ โคตรหลอนเลย คลิปที่ตัวเองทำเนี่ย ไม่มีตัวอะไรใช่ไหม โอเคไม่มีตัวอะไร ไปประตูนู่นเหรอ แต่หล่อนชิบหายเลยวะท่านผู้ชม โคตรหลอนเลยสำหรับแบบเนี้ย เอ้ามันไปทางไหนวะ ไปทางนู้นแน่ๆเลย โอ้ ขนลุกว่ะ ไม่น่ามาอัดเลย เชี่ยนี่ทางออกแล้วทุกตัวมัน มาหมดเลย กูเกลียดอะไรมืดๆไม่มีอะไรหรอโอเค ไม่มีก็บ้า มันมาทุกตัวอย่างนี้กูเสียว ชิบหายแล้วมาทางตันด้วย นั่น รถทำไมกูเดินช้าอย่างงี้ กูจะชนะอยู่แล้ว ขอร้อง มึงอย่า มายุ่งกับกู โอ้ย เสียวเทโนเสียวเท ให้จมขาดแล้ว โคตรเสียวเลย <laughs> ดูหนาวสิ <laughs> เสียวจริง เมื่อกี้นึกว่าจะไม่รอดอยู่แล้ว เสียวโคตรเลย นี่ เห็นหน้าหลอดเท่งผมแบบ <sighs> คลิปนี้ผมขอเยอะขึ้นแล้วกันเพราะมันหลอน คลิปนี้ผมขอสัก5ไลค์นะ คลิปนี้ผมขอ5ไลค์ ผมขอแค่5ไลค์ถือว่าน้อยมากเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบคนอื่นเนี่ยขอหลักหมื่นนะผมขอแค่5ไลค์ก็พอแล้วคลิปนี้เพราะว่าก็มันทำอะไรอยู่ไม่รู้ เชื่อรู้แม่งขนลุกชิบหายด้วย เดี๋ยวเอาเป็นมุมนี้ รถมันก็ช้าซะเหลือเกิน เดี๋ยวมาเล่นสไลเดอร์ปิดคลิปดีกว่า รู้สึกว่าอันนี้จะไม่หลอนเท่าพิซซ่า จริงๆมันหลอนกว่าพิซซ่าแต่ขนลุกกว่าด้วย แต่แค่ว่าด่านมันเล่นง่ายกว่านะ แค่นั้นเลย หวัดดี ไม่ ขอไม่กดสับ โอ้โห ไปดีฝ่า นี่คือประตูกลับบ้าน เราจะไปที่ไหนกันวันนี้ เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย
หลังมาเราเปิดเตาเอง
โอ้ยอัดอยู่ อือหือ โอ้โห คือ ไม่เอาแล้ว พอแล้ว สวัสดี สำหรับวันนี้ก็พอเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบายครับ